การจัดเก็บทรัพย์สินอย่างเป็นระบบมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากร และลดความเสี่ยงต่อการสูญหาย หรือความเสียหายของทรัพย์สิน โดยเฉพาะทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง หรือมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เมื่อมีระบบการจัดเก็บที่ดี จะทำให้ค้นหาทรัพย์สินได้สะดวกรวดเร็วขึ้น ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และข้อสำคัญคือ การจัดเก็บทรัพย์สินในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หรือการดูแลรักษาเป็นประจำ สามารถชะลอการเสื่อมสภาพของทรัพย์สินได้ การจัดเก็บทรัพย์สินอย่างมีประสิทธิภาพ จึงไม่เพียงช่วยรักษาคุณค่าและประโยชน์ของทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และลดต้นทุนในระยะยาว แต่หากจัดเก็บทรัพย์สินด้วยวิธีไม่ถูกต้องอาจส่งผลเสียหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพย์สิน การเสื่อมสภาพที่เร็วขึ้น หรือการเพิ่มค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ซึ่งในระยะยาวอาจกระทบต่อประสิทธิภาพ และความสามารถในการบริหารจัดการทรัพยากร ได้แก่ 1. เงิน 2. เวลา และ 3. บุคลากร กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ ได้เลือกใช้บรรจุภัณฑ์สำหรับจัดเก็บทรัพย์สินมีค่าประเภทเหรียญ เป็นถุงพลาสติกซิปล็อก ชนิดโพลีเอทิลีนหรือ PE ซึ่งเป็นพลาสติกที่มีความปลอดภัย และนิยมนำมาใช้กับงานอนุรักษ์ เพราะไม่มีความเป็นกรด และไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อทรัพย์สิน อีกทั้งยังสามารถป้องกันอากาศ และความชื้นไม่ให้สัมผัสกับเหรียญได้ โดยทำการจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญไว้ในถุงซิปล็อกขนาดเล็ก ถุงละ 1 เหรียญ แล้วนำมาเก็บไว้ในกล่องที่ทำจากกระดาษรูปฟูกไร้กรด ภายหลังกระดาษรูปฟูกไร้กรดดังกล่าว หาซื้อภายในประเทศได้ยาก จึงนำถุงซิปล็อกที่บรรจุเหรียญรวมไว้ในถุงพลาสติกซิปล็อกขนาดใหญ่ ก่อนเขียนรายละเอียดของเหรียญที่จัดเก็บที่หน้าถุงแล้วจึงนำไปเก็บไว้ในช่องชั้นภายในห้องมั่นคง จากการปฏิบัติงานพบว่า 1. เมื่อเก็บเหรียญจำนวนมากไว้ในถุงพลาสติกซิปล็อกเดียวกัน ส่งผลให้ถุงพลาสติกซิปล็อกฉีกขาด เมื่อเคลื่อนย้ายเนื่องจากน้ำหนักของเหรียญที่มาก 2. การเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน หรือจัดวางทรัพย์สินประเภทเหรียญอาจเกิดการกระทบกระแทกระหว่างเหรียญกับชั้นวางทรัพย์สิน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหาย 3. ความชื้นสัมผัสภายในห้องมั่นคงสูงกว่า 50% ไม่เหมาะสมต่อการจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญ เพราะอาจทำให้เกิดสนิมบนผิวเหรียญได้ ดังนั้น เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจึงได้ดำเนินการศึกษาแนวทางในการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์สำหรับการจัดเก็บทรัพย์สินมีค่าประเภทเหรียญให้มีประสิทธิผลมากขึ้นกว่าเดิม โดยได้ศึกษาข้อมูลด้านความชื้นสัมผัสภายในห้องมั่นคงของอาคารกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ ซึ่งมีค่าความชื้นสัมผัสที่ไม่เหมาะสมต่อการจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญโลหะ ร่วมกับการศึกษางานทดลองของมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟ สหราชอาณาจักร และการไปศึกษาดูงานทางเทคนิคด้านการอนุรักษ์วัตถุ ณ พิพิธภัณฑ์ก่อนประวัติศาสตร์แห่งเมืองวาเลนเซีย ราชอาณาจักรสเปน ที่ใช้กล่องพลาสติกในการจัดเก็บวัตถุทางพิพิธภัณฑ์ โดยนำกล่องพลาสติกมาออกแบบประยุกต์ภายในกล่อง ให้สามารถจัดเก็บวัตถุชนิดโลหะตามความเหมาะสม รวมทั้งใส่ซิลิก้าเจลเพื่อช่วยดูดความชื้นภายในกล่อง วัสดุอุปกรณ์ที่เลือกใช้ในงาน ประกอบด้วย 1. กล่องพลาสติกชนิดโพลีโพรพิลีนหรือ PP มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม มีฝาปิด มีขอบยาง พร้อมตัวล็อก ผลิตจากโพลีโพรพิลีน เป็นพลาสติกที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อวัตถุ มีคุณสมบัติทนต่อแรงกระแทกได้ดี นิยมนำมาใช้ในการจัดเก็บวัตถุของพิพิธภัณฑ์ 2. กระดาษโฟโต้บอร์ดแบบไร้กรด เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน มีพื้นผิวเรียบเนียน และปราศจากกรด นักอนุรักษ์นิยมนำมาใช้ในการเก็บรักษารูปภาพ เอกสารโบราณ จึงมีความเหมาะสมสำหรับนำมาใช้เป็นตัวคั่นทำช่องใส่เหรียญ 3. ซิลิก้าเจล ชนิดสีส้ม เป็นวัสดุที่มีรูพรุน ดูดซับน้ำได้ดี ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เหมาะสำหรับการใช้ควบคุมความชื้นภายใน ภาชนะที่เก็บวัตถุและตู้จัดแสดง ขั้นตอนการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์สำหรับจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญมีขั้นตอนดังนี้ 1. วัดขนาดภายในกล่องพลาสติกชนิด PP ขนาดกว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร สูง 10 เซนติเมตร 2. ออกแบบชิ้นส่วนกระดาษคั่น และเขียนแบบด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator โดย 1 กล่องประกอบด้วย ชิ้นส่วนกระดาษโฟโต้บอร์ดจำนวน 4 ขนาด ได้แก่ ขนาดกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 28 เซนติเมตร ตัด 33 ช่อง ขนาดกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 28 เซนติเมตร ตัด 34 ช่อง ขนาดกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 18 เซนติเมตร ตัด 4 ช่อง ขนาดกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร ตัด 2 ช่อง 3. นำกระดาษโฟโต้บอร์ดมาตัดตามแบบที่ได้ออกแบบไว้โดย 1 กล่องประกอบด้วย ขนาด กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 28 เซนติเมตร ตัด 33 ช่อง จำนวน 2 ชิ้น ขนาด กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 28 เซนติเมตร ตัด 34 ช่อง จำนวน 2 ชิ้น ขนาด กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 18 เซนติเมตร ตัด 4 ช่อง จำนวน 33 ชิ้น ขนาด กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร ตัด 2 ช่อง จำนวน 1 ชิ้น 4. นำชิ้นส่วนกระดาษคั่นที่ตัดจากกระดาษโฟโต้บอร์ดมาประกอบรวมกัน จะได้ช่องสำหรับจัดเก็บเหรียญจำนวน 100 ช่อง จัดเก็บได้ 100 เหรียญ ความหนาของเหรียญไม่เกิน 0.5 เซนติเมตร 5. นำกระดาษคั่นที่ประกอบสมบูรณ์แล้ว ใส่ในกล่องพลาสติกที่เตรียมไว้ และนำเหรียญที่บรรจุในถุงซิปล็อกขนาดเล็ก ชนิด โพลีเอทิลีน หรือ PE จำนวน 100 เหรียญ ใส่ในช่อง พร้อมทั้งใส่ซิลิก้าเจล บรรจุไว้ในกล่องพลาสติก มีรูขนาดเล็กเพื่อดูดความชื้นไว้ภายในกล่องพลาสติก จากการทดลองจัดเก็บทรัพย์สิน ประเภทเหรียญภายในกล่องพลาสติก พบว่าสามารถรักษาระดับความชื้นสัมผัสภายในกล่องพลาสติก ให้มีความคงที่และเหมาะสมต่อการจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญได้ดีกว่าสภาพแวดล้อมภายนอกกล่องพลาสติก ถึงแม้ว่าความชื้นสัมผัสจากสภาพแวดล้อมภายนอกจะยังสามารถเข้าไปภายในกล่องพลาสติกได้บ้าง แต่ก็เพียงเล็กน้อย นอกจากนี้การบรรจุซิลิก้าเจลไว้ภายในกล่องพลาสติกยังสามารถช่วยควบคุมความชื้นสัมผัสภายในกล่องให้เหมาะสมกับการจัดเก็บวัตถุประเภทเหรียญได้สะดวกขึ้น อีกทั้งการจัดเก็บทรัพย์สินภายในกล่องพลาสติกสามารถช่วยจัดระเบียบทรัพย์สินให้เป็นหมวดหมู่และสะดวกต่อการหยิบยกเคลื่อนย้าย การออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับจัดเก็บทรัพย์สินประเภทเหรียญสามารถนำไปเป็นแนวทางและประยุกต์ใช้กับหน่วยงานภายในกรมธนารักษ์ที่ปฏิบัติงานดูแลเหรียญรวมทั้งประชาชนผู้สะสมเหรียญกษาปณ์และเงินตราอื่นๆ เพื่อรักษาเหรียญให้อยู่ในสภาพดี ชะลอการเกิดความชำรุดเสียหายได้ในอนาคต โดยได้ดำเนินการเผยแพร่ความรู้ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์เหรียญกษาปณ์แก่ประชาชนผู้สนใจทั่วไป การจัดเก็บทรัพย์สินในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หรือการดูแลรักษาเป็นประจำ สามารถชะลอการเสื่อมสภาพของทรัพย์สินได้